ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ข้อมูลส่วนตัว นายนราวิชญ์ อิ่นอ้าย อายุ 48 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษก ระยะเวลาในการประกอบอาชีพ 2 ปี 9 เดือน 30 วัน ได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษก ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน ระยะเวลารับราชการรวมทั้งสิ้น เวลารับราชการ 25 ปี ระยะเวลารับราชการในตำแหน่งผู้บริหาร รวมทั้งสิ้น 11 ปี องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายนราวิชญ์ อิ่นอ้าย ได้ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการ การวัดผล ประเมินผล การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีการศึกษา การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน การส่งเสริมด้านความรู้วิชาการแก่ชุมชน การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาอื่น การส่งเสริมและสนับสนุนงานวิชาการแก่บุคคล ครอบครัว องค์กร หน่วยงาน และสถาบันอื่นที่จัดการศึกษา ตลอดจนการเป็นผู้นำและพัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ เช่น หลักสูตรเชื่อมโยง หลักสูตรรักป่าน่าน โรงเรียนวิถีพุทธ เป็นต้น ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา นายนราวิชญ์ อิ่นอ้าย ได้จัดทำและวางแผนการใช้งบประมาณ โดยมุ่งเน้นความถูกต้องตามระเบียบในการจัดการบริหาร มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดและบริหารบ้านพักนักเรียนตามระเบียบ จัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน จัดระบบข้อมูลข่าวสาร จัดทำวารสาร เอกสาร เผยแพร่ให้แก่ชุมชน วิเคราะห์ขอบข่ายภารกิจของงานการบริหารทั่วไป ดูแล ปรับปรุง ซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณของโรงเรียน การจัดระบบบริหารและพัฒนาองค์กร การประชาสัมพันธ์การศึกษา การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ การประสานพัฒนาเครือข่ายการศึกษา งานกิจการนักเรียน มีการปรับปรุงขยายเขตไฟฟ้า มีระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ไฟฟ้าดูด ทำระบบป้องกันตามมาตรฐานของไฟฟ้า ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ในการจัดการบริหารการเรียนการสอนในช่วงการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษกใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษาขนาดเล็กโดยใช้ Smart Model สู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะกับครูและบุคลากรในโรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์จำนวน 18 คน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายนราวิชญ์ อิ่นอ้าย ได้เพิ่มเนื้อหาและข้อมูลในการสืบค้นลงในเว็บไซต์ของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้ามาสืบค้นหาข้อมูลได้ตลอดเวลา จัดทำเอกสารเผยแพร่ และนำเสนอให้โรงเรียนเครือข่าย เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ครูบุคลากรในหน่วยงาน สร้างเฟซบุ๊กเพื่อให้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลและติดต่อพูดคุยนำเสนอผ่าน ICT ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นายนราวิชญ์ อิ่นอ้าย เป็นวิทยากรบรรยายทางด้านงานวิชาการ พัฒนาหลักสูตร ประสานงานด้านการจัดการศึกษาระหว่างสถานศึกษากับสถานศึกษา เป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำตำบลน้ำมวบ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ จนเป็นวิทยากรทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการบริหารจัดหาระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจังหวัดน่าน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษกได้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน 3 นโยบาย 7 จุดเน้น รวมทั้งวัฒนธรรมองค์กร โรงเรียนน่าอยู่ ครูสอนดี นักเรียนมีคุณภาพ นายนราวิชญ์ อิ่นอ้าย ได้นำ 3 นโยบาย 7 จุดเน้น รวมทั้งวัฒนธรรมองค์กร นักเรียนดี เก่ง และมีความสุข ผสมผสานกับแนวคิดเรื่องการศึกษายุคเศรษฐกิจฐานความรู้ที่สังคมยุคใหม่มีความเจริญก้าวหน้า ความมั่นคง มั่นคง ซึ่งจะได้นำเสนอเป็นหลักการของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในยุคเศรษฐกิจฐานความรู้ โดยเฉพาะการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการบริหารการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาส เน้นการทำนวัตกรรมทั้งระบบ และโรงเรียนได้กำหนด 3 นโยบาย 7 จุดเน้น รวมทั้งวัฒนธรรมองค์กร น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ผู้เรียนดี เก่ง และมีความสุข ลงสู่แผนพัฒนาโรงเรียน ส่งผลให้นายนราวิชญ์ อิ่นอ้าย ได้รับเป็นคณะกรรมการการทำงานโครงการรักป่าน่าน และได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหารดีศรีรัชมังคลาภิเษก และได้รับรางวัลการบริหารการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมจิตอนุรักษ์สู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยใช้ ACT Model และครูยังได้รับรางวัลโครงงานยอดเยี่ยมในรูปแบบการสอนแบบออนไซต์ ในด้านนักเรียน นักเรียนยังได้เป็นแกนนำโครงการรักป่าน่าน และได้รับรางวัลเหรียญทอง โครงงานโคกหนองนา สืบสานงานพระราชดำริ เลี้ยงไก่พื้นเมือง เลี้ยงหมูป่า ด้วยสูตรอาหารลดต้นทุน ของกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายนราวิชญ์ อิ่นอ้าย ได้ยึดมั่นในสถาบันของชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิด มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรอย่างสมศักดิ์ศรี และคำนึงถึงสิทธิมนุษย์เด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นผลการปฏิบัติงานของนายนราวิชญ์ อิ่นอ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษก